สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้อัพคลิปเนาะแต่เดี๋ยวต่อไปนี้จะเริ่มอัพคลิปมากขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยออมก็พามาไร่ไวน์แถวบ้านนะคะ ก็คืออยู่ในรัฐ California นะคะ ก็เป็นรัฐที่ออมอยู่นะคะ อันนี้นะคะที่ที่ออมอยู่เนี่ยก็จะชื่อว่าเมืองเทเมคูล่านะคะ จะมีไร่ไวน์เยอะมากเป็นแบบร้อยๆไร่เลยนะคะ ส่วนมากสภาพอากาศเนี่ยจะเป็นเหมือนเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่มีหิมะ จะเย็นๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ โอเค วันนี้เนี่ยออมก็จะพามาไร่ไวน์ที่ออมกับสามีเป็น member นะคะ ก็คือเราจะมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณ สอง สาม สี่ ครั้งประมาณนี้นะคะ เพื่อมาจิบไวน์นะคะ เดือนหนึ่งเนี่ยจะได้ไวน์ฟรีประมาณ แปด แก้วนะคะ สองคนก็อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราก็จะมารับไวน์นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยไวน์ขาว ไวน์แดง หรือว่าจะเป็นเอ่อแชมเปญนะคะ ส่วนออมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบไวน์ขาวมากๆนะคะ ก็จะเลือกเป็นไวน์ขาวเนาะ บางทีก็จะทานเป็นเหมือนแบบพวกไวน์ Prosecco เป็น bubble อะไรเงี้ย แต่วันนี้ขอเลือกเป็น Moscato แล้วกันนะคะ ส่วนสามีเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเลือกเป็นไวน์แดง Syrah นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ห้อง testing room นะคะ อันนี้เนี่ยจะห้องนี้จะเป็นเฉพาะคนที่เป็น member นะคะ เราก็จะเข้าไปในห้องนี้กันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในเราสามารถสั่งอาหารได้อะไรได้เหมือนกับลูกค้าทั่วไปเลยนะคะ แต่แค่เป็น member เขาก็จะมีบริเวณไว้ให้เราที่อยู่ข้างในแล้วก็จะมีโซนข้างนอกนะคะ จริงๆลูกค้าทั่วไปก็สามารถ walk in ได้นะคะ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของเรานะคะ ก็นั่งกินจิบไวน์กันเบาๆนะคะ สองคน <laughs> ชีวิตไม่มีลูกนะคะ ก็จะเป็นเป็นประมาณนี้ทุกอาทิตย์นะคะ โอเค ระหว่างนั่งเนี่ยเราก็สั่งอาหารไปนะคะ ก็ระหว่างรอก็นั่งคุยกันชมบรรยากาศรอบๆ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์เนาะ ก็เหมาะแก่การที่จะออกมาดื่มไวน์ชิลๆนะคะ แต่เอาจริงๆเนี่ยก็ร้อนอยู่นะ เอาจริงๆอากาศที่อเมริกาหน้าร้อนร้อนจริงๆนะคะ มาแล้วค่ะอาหารของเรานะคะ เอ่อจำชื่อไม่ได้ <laughs> ลืมชื่อ แต่มันจะเป็นเหมือนแฮมหรือหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ on top บนขนมปังนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาบอกใหม่นะคะว่าชื่ออะไรเนาะ แต่อร่อยมาก ออมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินอาหารฝรั่งเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้เนี่ยชอบมาก คือแบบมันเข้ากันได้ดีนะคะ โอเค ทีนี้ออมก็จะพามาดูบรรยากาศภายใน ข้างในช้อปปิ้งของไร่ไวน์นะคะ จะมีของฝากของชำร่วย ทุกคนก็สามารถมาซื้อของกลับไปฝาก หรือบางคนที่มาต่างรัฐมาเที่ยวก็สามารถมาซื้อของตรงนี้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆของไร่ไวน์นะคะ จริงๆจะพาเดินเข้าไปข้างในแต่ร้อนมากไม่ไหวนะคะ ขอกลับบ้านก่อนละกัน โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเนาะ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะพาเข้าไปดูในคาสิโน เอ่อ ใกล้ๆบ้านนะคะว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยออมอยากจะมาถ่ายทอดคาสิโนที่อเมริกานะคะ ที่มันถูกกฎหมายนะคะ คือมันเป็นยังไง